ฉันชอบวันฮาโลวีนชอบจังเลยที่ได้ไป trick or treat
ใช่มันเป็นวันที่วิเศษที่สุดเราจะไปตามบ้านต่างๆร้องขอขนมแล้วพวกเขาก็ต้องให้เรา
เฮ้ยทำไมพวกเธอถึงไม่สวมชุดน่ะ
ไม่ไป trick or treat กันเหรอ
ทำไมจะไม่ไปแต่ตอนนี้เรารอฟลอยเขากำลังออกไปซื้อชุด Super Sunshine Girl ใช่ Super Sunshine Girl พวกเธอคือดาราคนโปรดของเรา ทาดา แต่งตัวเป็น Super Sunshine Girl เราจะต้องคว้ารางวัลที่หนึ่งในการประกวดชุดที่ห้างในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน เอาล่ะ Super Sunshine Girl ขานชื่อ ซาลี่ ซูซี่ ซินดี้เอ้า ดอกไม้สายรุ้งกระรอกขนขนปุ๋ยสองสองสาม Super Sunshine Girl
<laughs> เด็กๆ ฟลอยมาพาพวกเธอออกไป trick or treat แล้ว
<laughs> ฉันอยากหาการกินเหยื่อให้อิ่มไปเลย
เขาแต่งตัวเป็นใครอ่ะ
<laughs>
แล้วชุดของเราล่ะ เราอยากได้ชุด Super Sunshine Girl
เสียใจด้วยสาวๆ จะไปจนทั่วเมืองอะแต่ไม่มีร้านไหนเหลือสักร้าน
ไม่นะ
ดูเหมือนปีนี้ใครๆก็อยากจะเป็น Super Sunshine Girl
แบบนี้จะทำยังไงดี เราก็ไม่มีชุดใส่อะสิ
แค่หาชุดพวกนั้นไม่ได้ก็ไม่ใช่พวกเธอจะแต่งตัวออกไปฮาโลวีนไม่ได้ ฉันว่าที่นี่ต้องมีของใช้ทำเป็นชุดได้สวยและดีเท่าชุดของ Super Sunshine Girl ไม่เอาน่า รับรองต้องสนุก
เร็วครับแกรนนี่เราเสียเวลา trick or treat อามิก้า พูดถึงเรื่องนี้ปีนี้ฉันมีแผนที่เยี่ยมมากในการให้ได้มาซื้อขนมเยอะที่สุด
เราต้องทำยังไง
ก็จะไป trick or treat ที่คฤหาสน์ยอดเนิน
คฤหาสน์ยอดเนินคือที่อยู่ของตาเฒ่ามัมบรีใจโหด
ว่าไง
ใช่ไม่มีใครกล้าไป trick or treat ที่คฤหาสน์ยอดเนินเพราะที่นั่นมีแมงมุมยักษ์หน้าบ้าน และมีทรายดูด และมีต้นไม้คอยจับเด็กเล็กๆกิน แต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถไปถึงประตูหน้าแต่เท่ามัมบรีใจโหดจะต้องให้ขนมกับเรามาจนแทบแบกไม่ไหวอะดูเหมือนจะเป็นกฎอะไรสักอย่าง
แทสชอบขนมแทสชอบขนมแทสชอบขนม